ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 8 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทย และก็พี่น้องทางฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าสิเป็นทางยุโรป และก็ทางอเมริกานะครับ พี่น้องครับ คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ มื้อนี้ครับติดตามข่าวสารใน สปป.ลาวนะครับ ในสื่อประเทศไทยก็ยังมีการนำเสนอเนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงที่วิกฤตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใน สปป.ลาวนะครับ น้ำท่วมหนักครับพี่น้อง ลุกลามไปหลายจังหวัดหลายแขวงใน สปป.ลาวนะครับ เพราะปกตินี่เขื่อนใน สปป.ลาวนี่ก็คือหลายที่สุดแล้วนะครับ สร้างเขื่อนหลายที่สุดในอาเซียนนะครับ แล้วก็ทำให้มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนคนใน สปป.ลาวนะครับ ผลปลูกนะครับพี่น้องครับ ไฮ่นาตากล้านะครับ บ่ต้องเว้าถึงครับพี่น้อง ราบคาบเบิดทุกอย่างนะครับ เริ่มทำนาตั้งแต่เดือน 7 เดือน 6 เดือน 7 เริ่มนะครับ สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผลของการตัดไม้ทำลายป่า ผลของการสร้างเขื่อนนี่แหละครับคือปัญหา ปกติครับพี่น้องครับ ดินฟ้าอากาศเนี่ยบ่ได้มาแบบนี้เด้นะครับ ตั้งแต่สมัยผมยังเด็กนะครับพี่น้อง ผมอยู่ใน สปป.ลาวเนาะ ประมาณเดือน 6 นะครับ เดือน 6 นี่ฝนก็เริ่มตกนะครับ ประมาณเดือน 11 ประมาณเดือน 11 เดือน 10 เดือน 11 เดือน 10 เนี่ยก็เริ่มหมดแล้วนะครับ ฝนเริ่มหมด ทุกวันนี้ครับ ประมาณเดือน 8 นะครับ เดือน 7 เดือน 8 ฝนเพิ่งจะมา มาก็มาแบบไม่ปกตินะครับ ตัวนี้หลายคนนะครับ เริ่มขอความช่วยเหลือนะครับ โดยเฉพาะนะครับ เจ้าหน้าที่ในลาวนะครับ รัฐบาลลาวอย่างเงี้ย ก็พยายามนะ พยายามที่จะขอความช่วยเหลือจากอาสาสมัครในประเทศไทยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าอุปกรณ์นะครับในการช่วยเหลือประชาชนในลาวเนี่ยคือมันยังไม่เพียงพอนะครับ ขาดแคลนอย่างมาก ผมนึกถึงนะครับ เห็นเวลาลาวมีวิกฤตมีปัญหาแบบนี้นะครับ ผมนึกถึงสมัยหนึ่ง สมัยที่พวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ เวลาน้ำท่วมในฝั่งไทย ท่วมในภาคอีสานสมัยก่อนนะครับพี่น้อง น้ำท่วมหนักนะครับ มันก็บอกว่า โอ้ นะครับ ถึงคราววิกฤตแล้ว ประเทศไทยน่าจะถอยหลังแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ กลับกลายเป็นแบบว่า ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือไทยเลยนะครับ แต่เวลาน้ำท่วมเวียดนามนะครับ โอ้โห มาขนข้าว เก็บข้าวกับประชาชนใน สปป.ลาว ไปช่วยเวียดนามนะฮะ นะครับ นี่คือความจริงที่ผมอยากจะบอกว่า ทัศนคติและมุมมองของพวกคอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยนะครับ ในยามที่คนเรานะ ถ้าจะเป็นเพื่อนมิตร เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเนี่ยนะครับ ในช่วงวิกฤตมันต้องแสดงออกนะครับ เล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยกันไปนะครับ อันนี้คือเวลาน้ำท่วมประเทศลาวนะครับ พี่น้องในฝั่งภาคอีสานกลับทุกข์ใจแทนนะครับ อยากช่วยเหลือบางคนนี่เห็นอกเห็นใจมากๆ เลยนะครับ นี่คือน้ำใจของพี่น้องคนไทยนะฮะ ช่วงนี้คือบอกเลยนะครับว่าคนลาวเนี่ยไร้ที่พึ่งนะครับทุกคน ผมบอกเลยนะว่าช่วงเศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้วนะครับ แล้วมาเจอปัญหาวิกฤตน้ำท่วมอย่างเงี้ย หมดทางเดินนะ เชื่อไหมว่าหนี้สินนี่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าอะไรนะครับ คนที่ทำไร่ทำนาเนี่ยคือต้องเซ็นนะ เซ็นปุ๋ย เซ็นข้าวปลูกนะครับพี่น้อง เซ็นข้าวปลูก แล้วก็กู้เงินมานะครับ หนี้ทั้งหมดนะครับ ในการลงทุนในการทำนาครั้งนี้หลายครอบครัวนะครับ เป็นร้อยเป็นพันครอบครัวใน สปป.ลาว หนี้ทั้งหมดเนี่ย เชื่อไหมว่าลูกจะต้องมาทำงานที่ประเทศไทย ลูกจะต้องหาเงินที่ประเทศไทยแล้วไปส่งให้พ่อแม่เพื่อไปใช้หนี้ น้ำท่วมคือขาดทุนหนักมากนะครับ ไทยเนี่ยอยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องช่วยอะไร ลาวก็ต้องมาขอความช่วยเหลืออยู่ดีนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าประเทศไทยเปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำของพี่น้องใน สปป.ลาวนะครับ แก้ไขปัญหาวิกฤตหนักมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ยังสามารถที่จะแก้ได้ ถ้าประเทศไทยยังเปิดรับพี่น้องคนลาวที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้นะครับ บางแขวงหรือบางจังหวัดของ สปป.ลาวนะฮะ โดยเฉพาะคำม่วนหนักมากๆ นะครับ หนักจริงๆ นะครับ จนแบบบางคนไม่เหลืออะไรเลยนะครับ น่าเห็นใจนะครับ น่าเห็นใจ ถ้าจะโทษนะครับ รัฐบาลลาวเนี่ยเขาไม่ได้ยอมรับหรอกครับว่ามันมาจากการสร้างเขื่อน มันมาจากการตัดไม้ทำลายป่า มันมาจากรัฐบาลที่นะครับ ตัดไม้ส่งไปขายจีน ส่งไปขายเวียดนาม มันทำให้สภาพแวดล้อมเสียหาย เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ เขาบอกว่าฝนตกน้ำท่วมนะครับ มันเป็นที่ดินฟ้าอากาศ มันเป็นไปตามธรรมชาติ มาโทษรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวไม่ได้นะครับ การแก้ไขปัญหาแก้ยังไงนะครับ ใน สปป.ลาว รัฐบาลลาว เขาบอกว่าก็รอน้ำมันลด ฝนหยุดตกน้ำมันก็ลงนะครับ อันนี้นี่คือเป็นการตอบคำถามแบบผู้นำที่ไร้สมองมากๆเลยนะครับ ไม่มีวิธีที่จะแก้ไขหรือไปฟิกตรงไหนที่มันมีปัญหานะครับ แก้ไม่เป็น น้ำท่วมปีนี้ค่าชดเชยไม่ต้องพูดถึงนะครับ มาม่าปลากระป๋องยังไม่ได้กินเลยนะ บอกเลยนะครับ ไม่มีแจกหรอกครับ ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบใส่ประเทศไทยนะครับ ผมไม่สามารถที่จะเปรียบได้นะครับ มันต่างกันมาก ถามว่าไทยเคยเจอวิกฤตน้ำท่วมไหมครับ บ่อยมากนะครับ ย้อนไปในอดีตนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องในภาคอีสาน น้ำท่วม น้ำชี น้ำมูลนะครับ ทุกอย่างเวลาเกิดวิกฤตนะครับ ไทยเขาช่วยเหลือกันนะครับ น้ำใจพี่น้องคนไทยบริจาคกันเองทั่วประเทศนะครับ เป็นเอาง่ายๆ เป็นร้อยๆ ล้านนะครับ น้ำใจพี่น้องคนไทยเขาไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหน ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ เป็นคนไทยเหมือนกัน เขามีความช่วยเหลือกัน สามัคคีกันนะครับ มันแสดงให้เห็นนะครับว่าก่อนที่จะเป็นไทยได้นะครับ มันต้องสามัคคีกันก่อนไงนะครับ ลาว คอมมิวนิสต์ลาวเนี่ยขาดความสามัคคี คนลาวในประเทศลาวก็ขาดความสามัคคีกันนะครับ มาตั้งแต่บรรพบุรุษเราแล้วนะฮะ คำว่าเจริญนี่เรายังสะกดไม่เป็นเลยนะครับ แถมทุกวันนี้ยังมีคอมมิวนิสต์ปกครองอยู่อย่างเงี้ยนะครับ สะกดไม่เป็นแน่นอนนะครับ คำว่าเจริญ นับวันนะครับ ลาวยิ่งจะเพิ่มหนี้สินมากขึ้นนะครับ คนลาวก็จะหนีออกนอกประเทศมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะหนุ่มสาวนะครับ หนุ่มสาวใน สปป.ลาวนี่น้อยมากๆ อายุ 16-17 นี่ก็ต้องหนีแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งถ้าไม่มาไทยก็นู่นนะครับ ไปมีแฟนมีครอบครัวต่างประเทศแล้วก็ไม่กลับประเทศเลยนะครับ ไม่หันมามองประเทศตัวเองนะครับ มันเกินกว่าเหตุไง เกินที่จะเยียวยา เพราะรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวมันบ้าอำนาจจนเกินไปนะครับ ประเทศจะเป็นยังไงก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะบริหารประเทศเนี่ยนะครับ สังคมลาวเนี่ยนะครับ ถ้ามีความสามัคคีกันนะ ผมว่าสามารถขับเคลื่อนได้หลายอย่าง ปัญหาหลายๆ อย่างจะต้องถูกกำจัดไปแน่นอนนะครับ อันนี้คือเราเห็นว่ารัฐบาลได้ใจนะครับ คนลาวก็ไม่กล้า รัฐบาลก็ได้ใจ ลาวไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอปัญหานะ เจอปัญหามาตลอดนะครับ แต่ไม่เคยที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยตัวเอง แสดงความเป็นเจ้าของประเทศไม่มีนะครับ มันเป็นที่สายเลือดหรือเปล่านะฮะ ผมก็นั่งมานั่งคิดคนเดียวดิ พี่น้อง มานั่งเบิ่งนั่งคิดคนเดียวว่า โอ้ เป็นนำสายเลือดว่า เลือดเรามันไม่ใช่เลือดสู้คนหรือเปล่า เลือดเราชอบเป็นขี้ข้าคน ชอบให้คนอื่นบังคับ ชอบอยู่ใต้ตีนคนอื่น ไม่ชอบเป็นนายคน ชอบเป็นขี้ข้าคนนะครับ ผมจนมานั่งคิดอยู่ตลอดนะ เขาบอกว่าผมย้อนดูตั้งแต่อดีตนะครับ ไม่ใช่ว่าลาวไม่เจอวิกฤตไง เจอตลอดนะฮะ ยิ่งทุกวันนี้นะครับ รัฐบาลลาวก็พยายามที่จะควบคุมสื่อสังคมออนไลน์นะครับ เพราะตอนนี้พี่น้องในฝั่งไทยเนี่ยนะครับ เริ่มจะให้ความช่วยเหลือลาวนะครับ ทางด้านอาหารการกิน เครื่องดื่ม หรืออาจจะบริจาคเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ นะครับ ถ้าวิกฤตมันยังไม่ลดลงนะครับ รัฐบาลลาวก็น่าจะรับไปเต็มๆ เจ้าหน้าที่ลาวก็น่าจะรับไปเต็มๆ ไหนทหารคนนั้นนะครับ ทหารที่ออกมาด่านักข่าวไทยอะ ไหนบอกว่าประเทศลาวประเทศที่มีศีลมีธรรม ประเทศที่มีคนถือศีลกินธรรมนะครับ ประเทศที่มีศาสนานะครับ น้ำไหลไฟสว่างตั้งแต่เหนือจรดใต้เห็นไหมนะครับ ทุกวันนี้เป็นไงครับ ไหลไหมน้ำนะครับ มันไม่ไหล มันท่วมไงนะครับ มันท่วมหมด อยากพูดเอาชนะไทย อยากเห็นประเทศไทยล่มจม อยากให้คอมมิวนิสต์ยิ่งใหญ่ขึ้นมา อยากให้ระบบการปกครองไทยเปลี่ยนแปลงไป ผมบอกเลยนะครับว่าพวกคอมมิวนิสต์อย่าฝันเลยนะครับ สถาบันกษัตริย์ไทยนะครับ อยู่กับพี่น้องคนไทยมาหลายร้อยปีนะครับ ไม่ใช่ สปป. ลาวนะครับ ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ลาวนะครับ คนไทยล้วนแต่นะครับ เทิดทูนสถาบัน ไม่มีเหมือนพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะ คอมมิวนิสต์ลาวนี้ถ้าย้อนไปในอดีตนะครับ ตั้งแต่สมัยเจ้าฟ้างุ่มนะครับ ลาวปกครองในระบอบกษัตริย์มานี้ 700 ปีนะครับ มันอยู่ในจุดหนึ่งที่เสื่อมโทรมลงมานะครับ เพราะคอมมิวนิสต์มันเข้ามาทำลายทุกอย่างนะฮะ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีทางครับ ถึงจะพยายาม เราไม่ปฏิเสธนะครับว่ามีกลุ่มที่พยายามนะครับ ที่จะล้มล้าง ไม่สำเร็จครับ หลายสิบปีมาแล้วนี่ครับ ทำทุกอย่างนะครับ บางทีก็แทรกซึมในภาคอีสานบ้างนะครับ พยายามที่จะปลุกระดมนะครับ แต่คนไทยนี้แต่ละคนนะครับ กรีดเลือดออกมานะครับ รักสถาบันหมดเลยนะฮะ อย่าพยายามนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ พี่น้องครับ อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับ พี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ สบายดี